ใน หก พี ทั้งหมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอ่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความเข้าใจค่ะในเรื่องของกลไกการคลอด อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ เรามาถึงเรื่องเกือบสุดท้ายหรือท้ายสุดแล้วค่ะนะคะ ของหัวข้อหรือโมดูลที่เราจะเรียนกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของแรงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคลอดค่ะนะคะสำหรับแรงต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับการคลอดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแรงที่หนึ่งนะคะ ก็คือแรงดันบริเวณปากมดลูกค่ะ ที่เราเรียกว่า pressure on cervix ซึ่งแรงดันบริเวณปากมดลูกเมื่ออายุครรภ์มากขึ้นนะคะ ความตึงตัวบริเวณยอดมดลูกจะมีเพิ่มขึ้นค่ะ เป็นประมาณ สาม เท่าของมดลูกส่วนล่างแล้วก็ปากมดลูกนะคะทำให้ส่วนนำของทารกเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานไปกดปลายประสาทในกลุ่มที่เป็น cervical ganglion หรือบริเวณของปากมดลูก ส่งผลให้มีการหลั่งของออกซิโตซินนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้มดลูกเนี่ยมีการหดรัดตัวที่มากขึ้นนะคะ แรงที่สองค่ะเป็นแรงดันในโพรงมดลูกค่ะนะคะ ซึ่งแรงนี้จะเกิดจากการหดรัดตัวของมดลูกทุกครั้งที่มดลูกมีการหดรัดตัวก็จะทำให้แรงดันในโพรงมดลูกเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ผลักดันทำให้ตัวทารกเนี่ยนะคะมีการเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้วก็ไปกดบริเวณปากมดลูกและกระตุ้นให้มีการหลั่งของออกซิโตซินค่ะ ก็จะส่งเสริมทำให้เกิดการคลอดที่เร็วขึ้นแล้วก็เป็นไปตามปกติมากขึ้นค่ะนะคะ แรงที่สามนะคะจะเป็นแรงผลักดันในการคลอดค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในช่วงที่เป็นหัวข้อเรื่องขององค์ประกอบของการคลอดนะคะ ก็มีสองส่วนด้วยกันก็คือแรงจากการหดรัดตัวของมดลูกแล้วก็แรงเบ่งของแม่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่ช่วยผลักดันในการคลอดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือแรงในการหดรัดตัวของมดลูกเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความสำคัญแล้วก็เวลาที่เราจะประเมินเนี่ยเราควรจะได้ข้อมูลค่ะที่สำคัญนะคะในการที่จะประเมินการหดรัดตัวของมดลูกแต่ละครั้งเนี่ยซึ่งข้อมูลสำคัญตรงนั้นเนี่ยนะคะเราจะได้มาจากการตรวจภายในมีอะไรบ้าง มีความถี่ในการหดรัดตัวของมดลูกค่ะ หรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า interval ตัวย่อก็คือตัว I นะคะแล้วก็เป็นระยะเวลาในการหดรัดตัวของมดลูกแต่ละรอบค่ะ หรือ duration ก็คือตัว D ค่ะนะคะ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของความรุนแรงในการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ หรือ severity ก็คือตัว S นะคะ บางทีเราอาจจะเรียกว่าเป็น intensity ก็ได้ค่ะนะคะ ก็คือความรุนแรงในการหดรัดตัวของมดลูกเช่นกันค่ะนะคะ ไปดูในเรื่องของ interval ค่ะ interval คือความถี่นะคะในการหดรัดตัวของมดลูกดังนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงระยะห่างของการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อมดลูกในแต่ละครั้งค่ะเริ่มนับเวลาตั้งแต่ช่วงที่เริ่มมีการหดรัดตัวของมดลูกไปจนกระทั่งถึงเริ่มหดรัดตัวอีกครั้งหนึ่งเลยหรือว่านับเวลาตั้งแต่ช่วงที่มีการหดรัดตัวของมดลูกเนี่ยแรงที่สุดไปจนกระทั่งถึงช่วงที่มีการหดรัดตัวของมดลูกแรงที่สุดครั้งหน้าก็ได้เช่นกันค่ะนะคะโดยปกติแล้วนะคะการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อมดลูกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้เกิดการคลอดที่มีความก้าวหน้าได้เนี่ยจะต้องมี interval หรือมีระยะห่างที่สม่ำเสมอไม่ถี่หรือว่าไม่ห่างจนเกินไปค่ะหรือประมาณ สองถึงสาม นาทีทั้งนี้นะคะอาจจะขึ้นอยู่กับผู้คลอดแต่ละรายด้วยว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะถ้าการหดรัดตัวของมดลูกเนี่ยถี่จนเกินไปหรือว่ามีระยะห่างที่น้อยกว่าสองนาทีเนี่ยเราจะเรียกว่ามีลักษณะของ tetanic uterine contraction ค่ะซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายนะคะกับผู้คลอดแล้วก็อาจจะส่งผลต่อทารกในครรภ์ทำให้เกิดภาวะของทารกในครรภ์ขาดออกซิเจนหรือ fetal distress ได้ค่ะ นะคะะข้อมูลที่เราควรจะได้นะคะจากการตรวจภายในหรือการประเมินการหดรัดตัวของมดลูกนะคะก็คืออย่างที่สองก็คือ duration ค่ะนะคะหรือสัญลักษณ์ใช้ตัว D นะคะ duration of uterine contraction ตัวนี้จะหมายถึงระยะเวลาที่กล้ามเนื้อมดลูกหดรัดตัวในแต่ละครั้งค่ะโดยเราจะนับเวลาตั้งแต่กล้ามเนื้อมดลูกเริ่มมีการหดรัดตัวจนกระทั่งถึงระยะที่กล้ามเนื้อมดลูกเอ่อการหดรัดตัวนั้นนะมีการหายไปหรือว่าเป็นปกตินะคะซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยระยะเวลาที่เหมาะสมของการหดรัดตัวของมดลูกในแต่ละครั้งเนี่ยมักจะไม่เกินหกสิบวินาทีค่ะก็มีเหมือนกันนะคะในบางครั้งที่ การหดรัดตัวของมดลูกแต่ละครั้งเนี่ยนะคะหรือ duration เนี่ยยาวนานถึงเก้าสิบวินาทีแต่นั่นควรจะเกิดขึ้นในระยะที่สองของการคลอดค่ะ นะคะไปดูอย่างสุดท้ายค่ะนะคะนั่นก็คือ intensity of uterine contraction หรือ severity สัญลักษณ์ก็คือตัว S ค่ะตัวนี้จะหมายถึงความแรงของการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อมดลูกค่ะหรือในช่วงที่เป็นแรงดันภายในโพรงมดลูกที่มีค่าสูงสุดเนี่ยมันจะออกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะคะซึ่งได้แก่ระดับที่รุนแรงน้อยเราเรียกว่าเป็น mild intensity นะคะหรือเขาเรียกว่าบวกหนึ่งค่ะของ severity นะคะแล้วก็เป็น moderate นะคะ intensity หรือสัญลักษณ์เราใช้คำว่าสองบวกนะคะแล้วก็ strong intensity ก็คือสามบวกค่ะนะคะจะใช้เป็นตัวเลขก็ได้นะคะตัวเลขหนึ่งบวกตัวเลขสองบวกหรือตัวเลขสามบวกหรือจะใช้เป็นเครื่องหมายก็ได้ค่ะเครื่องหมายบวกหนึ่งตัวเครื่องหมายบวกสองตัวหรือเป็นเครื่องหมายบวกสามตัวก็ได้เช่นกันนะคะซึ่งโทนของกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยนะคะหรือความรุนแรงในการหดรัดตัวของมดลูกเนี่ยมันอาจจะมีสูงได้ถึงหนึ่งร้อยมิลลิเมตรประหลอดเลยค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยความรุนแรงที่เหมาะสมนะคะในการที่จะทำให้ปากมดลูกเนี่ยเปิดขยายหรือมีการคลอดที่มีความก้าวหน้าขึ้นเนี่ยนะคะควรจะอยู่ในระดับที่เป็น moderate หรือว่าเป็น strong intensity ค่ะ ค่ะนะคะมาถึงแรงนะคะที่เป็นแรงที่ทำให้เกิดองค์ประกอบของการคลอดนะคะแรงสุดท้ายแล้วค่ะก็คือเป็นเรื่องของแรงอื่นๆนะคะนั่นก็ได้แก่ในเรื่องของแรงดันในถุงน้ำคร่ำค่ะหรือ hydrostatic pressure แรงดันจากบริเวณยอดมดลูกนะคะเหมือนที่บอกนะคะว่ามันจะถูกส่งผ่านมายังก้นของทารกแล้วก็ลงมาตามแนวกระดูกสันหลังทำให้ส่วนของศีรษะนั้นมีการก้มนะคะแล้วก็หมายถึงแรงเสียดทานนะคะจากกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานนะคะแล้วก็แรงจากการหดรัดตัวของมดลูกนะคะในกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะในระยะที่สองของการคลอดค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาสาระดีๆค่ะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาทางด้านร่างกายในระยะที่สองของการคลอดนะคะในหัวข้อเรื่องที่เกี่ยวกับองค์ประกอบและแรงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคลอดนะคะอาจารย์ก็หวังว่าประโยชน์จากการที่เราได้ทำความรู้และความเข้าใจในหัวข้อประเด็นนี้จะนำไปสู่การนำไปใช้และการเชื่อมโยงเพื่อไปสู่การทำความเข้าใจในหัวข้อถัดไปนั่นคือหัวข้อเรื่องของกลไกการคลอดค่ะทั้งนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะเพราะว่าเรายังมีสาระดีๆแล้วก็หัวข้อของการเรียนรู้อีกมากมายให้ได้เรียนรู้กันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ